มื้อนี้สิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ย นี่ครับน้ำเราต้มเรียบร้อยแล้วครับใส่ ใบเตยแล้วก็ใส่ รากผักชีพี่น้องแล้วก็ตามด้วยนี่ครับ น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเลยพี่น้องนะ นี่ครับ ใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปลงไปเลยครับบ่ต้องปรุงมากมายครับ นี่ซื้อมาเป็นซองเลยครับ ใส่ลงไปเลยครับมักน้อยมักหลายพี่น้อง น้ำนี่ต้มร้อนๆก่อนนะครับค่อยเอาใส่ครับ แหมเดี๋ยวจะมีกลิ่นดอกอันนี้ก็มีเครื่องเคียงพี่น้อง เครื่องสำเร็จรูปสูตรน้ำข้นครับ นี่ครับ นี่เป็นซองครับ แล้วก็ นี่ครับที่เราใส่ออกมาแล้วมันจะเป็นจั่งซี้เลยครับใส่ลงไปเลยครับ ใส่ต้มเข้าไปเลยเพิ่มความหอมครับ
อืมลองใส่
นี่ครับใส่ต้มไปเลยครับ น้ำมันร้อนเนี่ยเราใส่ปรุงน้ำสำเร็จรูปแล้วครับนี่ใส่นี่ทิ้งไว้มันเดือดก่อนเด้อครับ นี่ครับสีสันอยู่ออกมาเป็นจั่งซี้ครับ สิเฮ็ดใส่โครงไก่ครับนี่ต้มใส่โครงไก่เฮ็ดง่ายๆครับ ต้องเฮ็ดหยังมากมายครับแล้วก็ใส่เนื้อหมูจักหน่อยครับพี่น้อง นี่หมูตอนเฮ็ดง่ายๆนะครับ อันนี้ผู้ใดก็ไปหาเฮ็ดเบิ่งได้พี่น้องอันนี้เป็นน้ำ นี่ครับน้ำสำเร็จรูปก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปแล้วครับนี่ นี่ต้มใส่บ่ต้องปรุงหยังมากมายครับซื้อตัวนี้มาใส่กับน้ำนี่ก็ใส่ได้แล้วครับ แซ่บแล้วครับ เดี๋ยวปล่อยให้มัน เดือดก่อนพี่น้องให้มันเดือดให้มัน ออกเครื่องก่อนครับแล้วก็ค่อยเอาไก่ใส่ครับ รอมันเดือดก่อนนะครับ เอาถ้วยออกดู
อืมแค่นี้
มาครับทุกคนเปิดเบิ่งครับหลังจากที่เราต้มไปสักพักหนึ่งแล้วครับ โอ้หอมครับ สุดยอดเลยครับ ต้มไปพักหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย บ่ยังได้เปื่อยปานใดครับ นี่ครับกลิ่นก็สิออกน้ำต้มเครื่องเทศมันก็สิออกมาจั่งซี้ครับ สีสันเนาะ แต่ว่าไก่กับอันนี้บ่ทันได้เปื่อยปานใดครับนี่ครับมันเป็นตอนอยู่ ต้มไปอีกครับ อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนาะค่อยมาเบิ่งกันใหม่ครับ ให้มันเปื่อยๆก่อนครับ ปิดฝาหม้อไว้ครับกำลังหอมครับตุ๋นก่อนครับ น้ำเดือดแล้วครับทุกคน น้ำเดือดแล้วเราเอาโครงไก่ใส่ลงไปครับ นี่โครงไก่ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปต้มให้มันเป็นน้ำซุปครับ ใส่แล้วใส่ลงไปบ่ต้องคนนะครับ มันสิคาวครับนี่ ตอนต้มไปแล้วครับ ต้มใส่ไปมันเปื่อยครับ ต้มเป็นน้ำซุปมันนะครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไป นี่ครับ หอมแล้วปล่อยทิ้งไว้เลยครับบ่ต้องคน ถ้าคนมันสิคาวครับเจียวกระเทียม เพื่อมาใส่เวลาตอนเราปรุงครับ มันจะได้เพิ่มความหอมครับ ใส่เสร็จแล้วครับ ปิดฝาไว้แล้วครับใส่เครื่องใส่ไก่ใส่หยังลงแล้ว ปิดฝาไว้ต้มให้มันเปื่อยพู้นนะครับน้ำซุปมันข้นๆพี่น้อง กลิ่นเริ่มออกปิดฝาไว้ครับ หลังจากที่เราต้มไปประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยครับ น้ำซุปมันครับพี่น้อง บ่หยังมากมายนะครับ ง่ายๆครับนี่ ไก่ก็เปื่อยแล้วครับนี่ก็เปื่อยแล้วครับ เสร็จครับพร้อมเสิร์ฟครับ สวัสดีครับสวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้ได้นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเส้นเล็กครับโอ้ยเฮ็ดเองได้นี่พี่น้องเด้อ นี่ เส้นเล็กพี่น้อง น้ำตกครับ สุดยอดครับพี่น้อง เส้นเล็ก หลายครับพี่น้องเอ้ยใส่ผักใส่ไก่ครับใส่เนื้อ เอาคือเก่าแล้วพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องคือเก่าแล้วพี่น้องนี่มาพร้อมผักพร้อมครับมื้อนี้โอ้ย แก็บอย่างแรกปรุงกันนะครับ ปรุงตามใจมักเลยครับ มักแบบใดเอาแบบนั้นครับใส่น้ำตาลลงไปครับ มักหวานจักหน่อยครับ เดี๋ยวหวาน น้ำส้มครับ โอ้ มักส้มก็ใส่ส้มนะครับ บ่ได้พริกป่นพี่น้อง มักเผ็ดบ่มักเผ็ดก็ใส่หลายครับ พอ คนเลยครับ คนเข้ากันเลยนะครับ เตี๋ยว เส้นเล็กน้ำตก น้ำซุปมันเหนียวโครงไก่เด้อพี่น้องเด้อ โครงไก่เอาครับ โอ้จานหนึ่งเลยครับพี่น้อง กินหมดบ่เนี่ย ขอทานเบาหลายยายห่างครับ มีพริกเม็ดด้วย พริกเม็ดกินครับ ครับ โอ้แซ่บคือเก่าครับ ผักแล้ว สุดยอดครับ มีมะระบ่พี่น้อง มะระเนาะ สุดยอดครับ มะระนี่มันสิออกขมๆหน่อยๆเนาะ มา สุดยอดครับ ต้มไปโดนโครงไก่จนเปื่อยพี่น้องเลย โหระพาพี่น้อง พริกใน ข้าวคั่วพี่น้อง เพิ่มความเผ็ดครับ แซ่บคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ ก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปโครงไก่ครับ โอ้แซ่บครับพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆนำกันครับ เฮ็ดเองนะครับบ่ต้องซื้อครับ เฮ็ดเองนี่มันดีอย่างหนึ่งครับ อยากใส่หยังก็ต้อง เอาสิ่งที่เราอยากกินนะครับใส่ลงไปด้วย ขาดอย่างเดียวครับบ่ได้ใส่ลูกชิ้นเนาะ ร้อนๆครับ โอ้กินบ่หมดอิ่มแล้วพี่น้อง โอ้ยกินบ่ไหวพี่น้องหลายแฮงถาดหนึ่งพี่น้องเอ้ย เหลือไก่เหลือนี่ครับ เอากินส่ำได้เดี๋ยวพี่น้องเด้อบ่ต้องฝืนครับ ผักก็ยังเหลืออยู่ครับนี่ เอาคือเก่าล่ะพี่น้องเบิ่งเพื่อความบันเทิงครับบ่ต้องกินหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำตก น้ำซุปโครงไก่พี่น้อง แซ่บๆครับเฮ็ดกินเองเด้อพี่น้องเด้อ คือเก่าครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องคือเก่าเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ